เด็กเขามีความ active ในการอยากเรียนมากขึ้น เขามีความตื่นเต้น เขาอยากทำเขาอยากที่จะทำแล้วทุกคนก็ได้ร่วมกันทำตอนแรกเราไม่คิดว่าเขาจะทำได้ เรามองว่ามันอาจจะยากเกินไปสำหรับชั้นป.4 แต่เขาทำออกมาได้มันเกินคาดอะค่ะผลที่ได้
พวกเราเชื่อว่าทุกคนนะครับต่างมีชั้นเรียนที่ตัวเองประทับใจแล้วก็เป็นที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้ครับถ้าเป็นคุณครูเนี่ยบางชั้นเรียนเนี่ยอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เขามาเป็นครูในทุกวันนี้เลยด้วยซ้ำนะครับเราก็เลยคิดว่าทำยังไงที่คุณครูจะได้ออกแบบชั้นเรียนที่น่าประทับใจแบบนี้ให้กับลูกศิษย์ของเขาด้วยเป็นกิจกรรมหรือเป็นชั้นเรียนที่จะอยู่ในความทรงจำของลูกศิษย์เขาตลอดไปเหมือนที่คุณครูได้เจอมานะครับกิจกรรมวันแรกนะครับในช่วงแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นการมาถอดบทเรียนกันครับว่าในชั้นเรียนที่มีความหมายที่น่าประทับใจของคุณครูแต่ละคนเนี่ยครับมันมีองค์ประกอบอะไรอยู่ในนั้นบ้างครับถอดบทเรียนร่วมกันจนได้ข้อสรุปมาให้เห็นภาพให้ชัดเจนว่าเราจะสร้างห้องเรียนที่มีความหมายได้ยังไง
ได้คิดไตร่ตรองถึงอดีตอะถึงคุณครูที่เราประทับใจแล้วคืออยู่ในความทรงจำนั้น ถึงวิธีการสอนของครูท่านนั้นนะคะชอบกิจกรรมที่ว่าให้เราออกแบบการเรียนการสอนเองอะค่ะเพราะว่าเราได้คิดวิธีการได้ฟังจากเพื่อนเพื่อนครูด้วยกัน ถึงมุมมองของแต่ละคนที่เขามีมุมมองที่ต่างกับเรา มันก็ได้อีกแง่มุมนึงเนาะความคิดที่เราอาจจะมองไม่เห็นคิดไม่ถึงอะค่ะ
พบพลังงานบางอย่างที่เป็นพลังงานบวกของคุณครูที่รู้สึกว่ามีความกระตือรือร้น มีความอยากสอนมีความที่อยากจะรู้ในกระบวนการใหม่ๆ เพื่อจะนำไปถ่ายทอดให้กับนักเรียน จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่า เหมือนเติมไฟให้กับตัวเราด้วยที่อยากจะถ่ายทอดสิ่งที่เรามีให้กับคุณครูที่นี่ทุกท่านครับผม
หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นช่วงของการสาธิตบทเรียนครับ เราเริ่มจากบทเรียนของคุณครูในโรงเรียนเองครับที่ได้ไปเรียนรู้ในโครงการก่อการครูแล้วก็มาออกแบบชั้นเรียนสนุกๆให้เขาได้ลองแบ่งปันเทคนิควิธีสอนเหล่านั้นเนี่ยโดยมาสาธิตบทเรียนนั้นให้ครูคนอื่นๆได้เข้าไปร่วมสัมผัสประสบการณ์นะครับ
ชอบที่ตัวเองได้กลับไปเป็นเด็ก ที่แต่ละกลุ่มเขาได้ออกมาสาธิตในวิธีคิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยโดยให้ตัวเองจำลองเป็นเด็กนักเรียน เราก็รู้สึกว่าเราได้ย้อนวัยกลับไปเป็นเด็ก แล้วมันทำให้เราคิดว่าในตอนที่เราสอนอะคือเรารู้แต่เด็กไม่รู้ แต่พอเรากลับไปอยู่ในสภาวะที่เป็นเด็กอะค่ะเด็กเขาก็ยังไม่รู้จริงๆ เราควรเลือกวิธีที่มันง่ายขึ้นในการสอนเด็ก
จากนั้นครูก็จะเอากิจกรรมตัวนี้ไปปรับแล้วก็มาใช้สอนจริงกับเด็กๆก็จะได้เห็นว่าการวางแผนการได้ซ้อมสอนกับเพื่อนๆแล้วก็การเอาไปสอนเด็กจริงๆเนี่ยมันเกิดผลอะไรออกมาบ้างครับแล้วก็เราจะปรับให้มันดีขึ้นต่อไปได้ยังไงอะไรเงี้ยครับ
พูดถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับ ครูก็เอานำมาใช้ในห้องเรียน จัดการเรียนการสอนได้หลากหลายขึ้น ครูมีการเตรียมตัวแล้วก็พัฒนาตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานร่วมกันของครูเรา แล้วก็ร่วมคิดร่วมทำงานเป็นทีมมากขึ้นครับ
สนุกกว่าค่ะ และได้ทำอะไรมากมายค่ะ ได้รู้ว่าวิธีทำแหนมมันต้องทำยังไง เก็บไว้นานแค่ไหน และวิธีการทำมันยากไหม ชอบตอนที่ได้มัดแหนม สนุกแล้วก็ได้ความรู้มากมาย
ก็เวลาการเรียนเราได้เขียนได้อ่าน เวลาการทำอาหารแล้วก็ใช้พวกการทำจริงครับ ก็ได้ประสบการณ์ทำอาหารเยอะครับ ได้ช่วยเพื่อนทำอาหาร และทำกันเป็นกลุ่มๆ
เราได้สอนจริง ได้ใช้จริงกับเด็กนักเรียน และให้เด็กได้ทำลงมือทำเอง ผลที่ได้ตามมาคือแบบเด็กแบบเหนือความคาดหมายของเราเยอะค่ะคำพูดที่เด็กใช้ถามเราคำพูดที่เด็กพูดกับเพื่อน แล้วก็จากการที่เด็กลงมือทำอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบอ๋อได้เยอะเลยค่ะ
ดีมากค่ะดีเกินคาดตรงที่แบบว่า เฮ้ยครูอันนี้เอาไว้ทำอะไรอันนี้หนูต้องทำอะไรแล้วหนูต้องทำอะไรคือเขาได้ใช้กระบวนการคิดจากบางคนที่เขาก็ไม่รู้จักเลยอ่ะแล้วเขาก็เพิ่งมารู้จักวันนี้แล้วจากบางคนที่เขาเพิ่งรู้ว่าอ๋อเห็ดมันก็ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอแหนมมันก็ทำแบบนี้เหรอเขารู้สึกแบบว่าตื่นเต้นกับการเรียนแบบนี้เขาชอบกับการเรียนที่มันเป็นกิจกรรมมากกว่าการที่ต้องไปนั่งเรียนในห้องเฉยๆอะค่ะ ถ้าเป็นวิชาการนะคะ ถ้าเรื่องวิทยาศาสตร์เขาจะรู้เรื่องพืชแหละ รู้จักเห็ดว่าเห็ดเป็นอะไร แล้วก็ด้านคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ เขาจะรู้เรื่องการชั่งตวงวัด อย่างวันนี้เราก็ให้เขาสอน ให้เขาดูว่าเธอชั่งเห็ดได้เท่านี้นะ เธอใช้เห็ดเท่านี้ ชั่งข้าวเหนียวกี่กรัม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะจะเป็นเรื่องเวลา เพราะว่าป.4 เขาก็เรียนเรื่องการเปรียบเทียบเวลามา เราก็จะมาใช้เขาเปรียบเทียบเวลาการนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่ ของกลุ่มนี้ใช้ 5 นาที 7 นาที 10 นาที คือแต่ละกลุ่มมันแตกต่างกันไป
ความคาดหวังของพวกเรานะครับ ถ้าคุณครูได้มีโอกาสที่จะออกแบบการเรียนการสอนที่มีความหมายนะครับ ทั้งกับตัวคุณครูเองและกับตัวผู้เรียนด้วยเนี่ยก็น่าจะทำให้เขาเห็นความเป็นไปได้นะครับ ของการทำงานจริงในโรงเรียนจริง ๆ ว่าเราสามารถที่จะวางแผนการสอนร่วมกันเป็นทีมได้นะ เราสามารถที่จะทดลองสอนกันเองก่อน เราสามารถที่จะสอนเด็กในรูปแบบที่น่าสนใจ แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับเด็กได้นะ การมาโรงเรียน การมาเรียนกับคุณครูเนี่ยมันมีความหมายกับชีวิต แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้อะไรเงี้ยครับ